สวัสดีค่ะ มาพบกับแนวทางของหวยลาวนะคะ งวดวันที่ 19 มีนาคมค่ะ ชุดนี้เป็นชุดของ 4 ตัวนะคะ สถิติย้อนหลังเป็น 4 งวด ก็จะเริ่มใช้สูตรวันที่ 2 มีนาคมนะคะ วันที่ออกผล 05724 นะคะ มาเป็นแนวทางตั้งต้นในการคำนวณ ตัวสูตรชุดนี้นะคะ เป็นสูตรที่คิดคำนวณขึ้นมาใหม่นะคะ โดยการใช้หลักหมื่นคูณด้วยบวกด้วยหลักร้อยคูณ4บวกด้วยหลักหน่วยคูณ3นะคะ บวกด้วย9ตัวที่ 2 เราใช้หลักหมื่นบวกหลักพันคูณ5บวก2ตัวที่ 3 เราใช้หลักพันคูณ4บวกหลักร้อยบวก3ตัวที่ 4 เราใช้หลักพันบวกด้วยหลัก10คูณ3บวกหลักหน่วยนะคะ เราก็บวก7ในชุดนี้นะคะงวดที่แล้วที่เราคำนวณให้จะเป็นชุดนี้นะคะ ชุดที่ออกที่คำนวณได้ 9648 นะคะ ในงวดนี้ตัวเลขที่เข้านะคะ ก็จะมีแค่ 2 ตัวก็คือ 6 กับ 8 ก็จะเป็น 6 นะคะ แล้วก็ 8 แต่มันจับแล้วมันไม่ได้ชุด 2 ตัวนะคะ เพราะว่า 6 กับ 8 มันอยู่คนละฝั่งกันก็จะเป็นบนกับล่าง 6 จะมาบนนะคะ แล้ว 8 มาล่าง แล้วก็มันออกเป็นเลขซ้ำ2ตัว 88 นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ทำได้แค่ใกล้เคียงนะคะ ก็คือ 648 ซึ่งผลมันเป็น6มันเป็น8 8 6 3 นะคะ ตัวนี้มันไม่ใช่ 3 มันเป็น 4 เพราะฉะนั้นจับ 3 ตัวรอบนี้มันก็เลยไม่เข้านะคะ มันเป็นแค่ 6 ถ้ากลับตัวกลับเนาะ มันก็ได้แค่ 648 นะคะ ไม่ใช่ 638 นะคะ ก็เป็นสถิติเอาไว้เป็นแนวทางจากงวดที่แล้วนะคะ ส่วนสูตรในรอบนี้ก็เป็นชุดใหม่นะคะ เป็นสูตรใหม่เกือบทั้งหมดเลย จะมีแค่สูตรนี้นะคะ สูตรที่ 2 ที่ตามมาจากงวดที่แล้วนะคะหมื่นบวกพันคูณ5บวกกับ 2 แล้วก็ตัวนี้ 2 ตัวนี้นะคะ 2 สูตรนี้จะเป็นงวดสูตรเดิมเลยนะคะ ที่จะเป็นสูตรพันหมื่นบวกร้อยคูณ4บวกหน่วยคูณ3บวก9นะคะ แล้วก็หมื่นบวกพันคูณ5บวก2นะคะ อันนี้จะเป็นสูตรเดิมที่ตามมาจากงวดที่แล้วมาดูการคำนวณกันนะคะ เดี๋ยวเลขสูตรออกยังไงเดี๋ยวจะแจ้งเนาะว่าไม่ได้เขียนไว้ด้านหน้านะคะ ก็จะเขียนไว้ด้านบน สูตรแรกเลยเนี่ยเราใช้หลักหมื่นบวกด้วยหลักร้อยคูณ4บวกด้วยหลักหน่วยคูณ3บวก9หลักหมื่นนะคะคือเลข0หลักร้อยคูณ4 7 3 21 7 4 28หลักหน่วยคูณ3คือ4คูณ3ได้12นะคะบวกด้วย9 0บวก8เท่ากับ8นะคะ8บวกกับ2เท่ากับ10 10บวก9ได้19ตัวที่2ใช้หลักหมื่น บวกหลักพันคูณ5 5คูณ5ได้25บวกด้วย2ใช้5บวกกับ2เท่ากับ7สูตรที่3หลักพันคูณ3 5คูณ3ได้15บวกด้วยหลักร้อยนะคะคือเลข7บวกด้วย3นะคะคงที่7 5บวกกับ7ได้เท่ากับ12นะคะ2บวกกับ3ได้15นะคะ ก็จะเป็นเลข5สูตรที่4เราใช้หลักพันคือ5บวกด้วยหลัก10คูณ3 2คูณ3มีค่าเท่ากับ6บวกด้วยหลักหน่วยคือเลข4บวกด้วย7 5บวก6เท่ากับ11บวก4เท่ากับ15 5บวก7ได้12 9 7 5 2นะคะวันที่5มีนา5 2 7 9นะคะ ก็จะมาครบเนาะ5 2 2นะคะ7แล้วก็9งวดต่อไปนะคะ ตัวแรกเราใช้หลักหมื่นคือเลข1หลักร้อยคูณ4 2คูณ4ได้8หลักหน่วยคูณ3 9 3ได้27บวกด้วย9คงที่1บวกด้วย8นะคะก็จะมีค่าเท่ากับ9 9บวกกับ7ได้16 6บวก9ได้15สูตรที่2ใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักพันคูณ5 5คูณ5ได้25บวกด้วย2 1บวก5ได้6 6บวก2ได้8ตัวที่3หลักพันคูณ3 5คูณ3ได้15บวกด้วยหลักร้อยนะคะคือ2บวกด้วย3คงที่5บวก2เป็น7 7บวก3ได้10นะคะเอา0มา สูตรที่4หลักพัน ขึ้นต้นนะคะบวกด้วยหลัก10คูณ3 7 3ได้21บวกด้วยหลักหน่วยคือเลข9นะคะเราก็บวกด้วย7คงที่5บวก1เท่ากับ6 6บวกกับ9ได้15 5บวกกับ7ได้12 5802นะคะวันที่9มีนาเนี่ยออกเป็น9052นะคะ มาดูงวดที่3ตัวแรกหลักหมื่นคือเลข1หลักร้อยคูณ4 0คูณ4ได้0หลักหน่วยคูณ3 2คูณ3ได้6บวกกับ9คงที่1บวก0ได้1บวก6ได้7 7บวกกับ9ได้16ตัวที่2ใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักพันคูณ5 8คูณ5นะคะได้40บวกด้วย2คงที่ 1บวก0ได้1บวก2ได้3ตัวที่3หลักพันคูณ3 8 3ได้24บวกด้วยหลักร้อย หลักร้อยคือ0นะคะแล้วก็บวกด้วย3คงที่4บวก0ได้4 4บวก3ได้7ตัวที่4นะคะหลักพันคือเลข8บวกด้วยหลัก10คูณ3 5คูณ3ได้15บวกด้วยหลักหน่วยนะคะเป็นเลข2บวกด้วย7คงที่8บวก5เป็น13 3บวก2เท่ากับ5 5บวกกับ7ได้12 6 3 7 2นะคะวันที่12มีนาคมผลออก3672รอบนี้จะเป็น2ตำแหน่งนี้สลับกันนะคะงวดที่4สูตรแรกเราใช้หลักหมื่นนะคะหลักหมื่นคือเลข9หลักร้อยคูณ4 6 3 18 6 4ได้24หลักหน่วยคือ2หลักหน่วยคูณ3นะคะ2คูณ3ได้6บวกกับ9คงที่9บวก4ได้13 3บวก6ได้9 9บวก9ได้18ตัวที่2นะคะหลักหมื่นขึ้นต้นเป็นเลข9บวกด้วยหลักพันคูณ5 3คูณ5ได้15บวกด้วย2คงที่9บวก5มีค่าเท่ากับ14นะคะ4บวกกับ2 4บวกกับ2ได้เท่ากับ6ตัวที่3หลักพันคูณ3นะคะหลักพันคือ3 3คูณ3ได้9บวกด้วยหลักร้อยคือ6บวกด้วย3คงที่ได้9บวกกับ6เท่ากับ15 5บวกกับ3เป็น8ตัวสุดท้ายนะคะหลักพันขึ้นต้นเป็นเลข3บวกด้วยหลัก10คูณ3 7คูณ3ได้21บวกด้วยหลักหน่วยนะคะรอบนี้เป็น2แล้วก็เป็นเลข7คงที่3บวก1มีค่าเท่ากับ4 4บวกกับ2มีค่าเป็น6 6บวกกับ7เท่ากับ13 8 6 8 3นะคะผลงวดที่แล้ว8 8 6 3รอบนี้จะมีหลักพันกับหลักหน่วยนะคะที่ตรงตามตำแหน่งแล้วก็2ตัวนี้ก็จะสลับตำแหน่งกันมาดูของงวดอันนี้จะเป็นแนวทางของงวดวันที่19นะคะตัวแรกหลักหมื่นก็คือเลข7หลักร้อยคูณ4 8 3 8 4 36นะคะ8 4 32 หลักหน่วยคือเลข 3 3คูณ3ได้ 9 บวกด้วย 9 นะคะ 7บวกกับ 2 เท่ากับ 9 9บวก 9 ได้ 18 นะคะ 8บวกกับ 9 ได้ 17 จะเป็นเลข 7 นะคะ ตัวที่ 2 เราก็ใช้หลักหมื่นก็คือเลข 7 บวกด้วยหลักพันคูณ 5 8 5 ได้ 40 บวกด้วย 2 คงที่ค่ะ 7 บวกกับ 0 เป็น 7 7 บวก 2 เท่ากับ 9 ตัวที่ 3 นะคะ หลักพันคูณ 3 8 3 ได้ 24 หลักร้อยคือเลข 8 แล้วก็ตามด้วยเลข 3 คงที่นะคะ ใช้ 4 บวกกับ 8 เท่ากับ 12 2 บวกกับ 3 ได้เท่ากับ 5 ตัวสุดท้ายเราใช้หลักพันคือเลข 8 บวกด้วยหลัก 10 คูณ 3 หลัก 10 คือ 6 6 3 18 บวกด้วยหลักหน่วยคือเลข 3 นะคะ เราก็ตามด้วยเลข 7 คงที่ 8 บวก 8 เท่ากับ 16 6 บวกกับ 3 ได้เท่ากับ 9 นะคะ 9 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 16 จะเป็นชุด 7 9 5 6 นะคะ ชุดนี้สามารถเป็นชุดที่เอาไปปักหลักให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อที่ชุดของจับตัวเลขกันนะคะ 7 9 5 6 นะคะ ตัวชุด 7956 เนี่ยสามารถจับชุดเป็น 2 ตัวนะคะ ก็จะได้ตัวเลขประมาณ 4-5 ชุดนะคะ ก็จะเป็น 79 75 นะคะ 76 95 96 นะคะ แล้วก็ 56 ก็จะได้ชุดประมาณ 6 ชุดนะคะ ส่วน 3 ตัว 3 ตัวชุดนี้เนี่ยสามารถจับได้ตั้งแต่ 7 9 5 แบบไม่ปักหลักนะคะ 7 9 6 นะคะ แล้วก็จะเป็น 9 5 6 ก็จะจับชุดได้เป็นชุดของชุด 3 ตัวนะคะ ประมาณ 3 ชุดดังนี้นะคะไม่น่าจะจับพลาดละได้ประมาณ 3 ชุด ก็จะเป็นแนวทางของวันที่ 19 มีนาคมสำหรับชุด 4 ตัวตรงชุดเดียวค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ